เห็นเสาสัญญาณด้านซ้ายไหมครับ เสาไฟฟ้าด้านซ้ายอะครับ อ่า เสาไฟฟ้านะด้านซ้าย ระยะประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็เสาสัญญาณมือถือด้านขวานะฮะ เสาสัญญาณด้านขวานั้นสองกิโล อยู่คนละจุดกันนะครับ แต่เห็นไหมกระจกชัดมากเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ กระจกใสกิ้งเลยนะฮะ แต่ไปดูของจริงกันนะครับ ผมซูมจากมือถือให้ดูก่อนตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ซูมจากกล้องส่องทางไกลนะครับ ซูมจากกล้องส่องทางไกลภาพมันจะไม่แตก แต่ซูมจากมือถือภาพจะแตกเห็นไหมฮะ ไกลมากนะครับ ไกลมากเลยนะครับ นี่ผมใช้กล้องตัวนี้ นี่ นี่เลยนะครับ นี่ Canon ยี่สิบคูณห้าสิบ นะครับ เด็กเด็กใช้ได้ เด็กใช้ได้ ผู้ใหญ่ใช้ดี ผู้หญิงใช้ดีนะฮะ เพราะขนาดมันเล็กกระทัดรัดและเบานะครับ ขายดีด้วยตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ผมมีกล้องส่องทางไกลตัวใหม่มาแนะนำ มันก็ไม่ใช่ตัวใหม่หรอก แต่ว่ามันขาดไปแล้วก็มีมาใหม่นะครับ เป็นกล้องส่องทางไกลยอดนิยมมากนะฮะ ส่องรังต่อรังผึ้ง ส่องบั้งไฟนะครับ ดูวิวทิวทัศน์ใช้งานทั่วไป งานโยธา งานเสาไฟฟ้า งานหลังคาบ้านได้หมดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ ให้ดูก่อนตัวจริงๆนะครับ สวยมากใน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด น้องสุดท้องของ Canon นะครับ รุ่น ยี่สิบคูณห้าสิบ นะฮะ นี่ ในสเปคเขาลงไว้ประมาณพัน พัน พัน พันหลานะครับ แต่ผมทดสอบเนี่ย ก็ได้รวมๆ สองกิโล กิโลครึ่ง สองกิโลได้เลยนะฮะ เป็นน้องเล็กสุดนะฮะ ของ Canon นะครับ ยี่สิบคูณห้าสิบ เนี่ยนะครับ โลโก้ครบ ตัวนี้เป็นเหล็กหุ้มยางนะฮะ เหล็กหุ้มยางทั้งหมดเลยนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆครับ แล้วตัวจริงที่สวยมากเลยนะครับ กระจกนี่ต้องสั่งจากนอกนะ ที่มันผลิตไม่ทันเพราะต้องรอกระจกนะฮะ กระจกตัวนี้มันกระจกใส มันไม่ใช่ของตัวถูกตามแพลตฟอร์มทั่วไปนะฮะ มันเป็นเกรด สาม เอ ของดี ย้ำว่าของดีส่องได้จริง ภาพไม่ซ้อนประกันหนึ่งเดือนนะครับ ของแถมก็มีนี่ผ้าเช็ดเลนส์นะฮะ แล้วก็สายคล้องคออยู่ข้างในนี้นะ มีสายคล้องคอด้วย ก็สายคล้องคอก็ นี่มาผูกกับตรงนี้นะฮะ สองจุดนี้สายคล้องคอนะครับ กระเป๋านะฮะ กระเป๋าผ้าอย่างดีนะฮะ ข้างในนุ่มมากเลยนะครับ มีแถมให้นะฮะ กระเป๋ามีแถม ฝาครอบหน้าหลังครบเลยนะฮะมีแถมให้ กันฝนนะครับ อยู่ในกล่องอย่างดีนะฮะกล่องสวยนะฮะตัวนี้เป็นเกรด สาม เอ นะไม่ใช่เกรดถูกนะฮะย้ำเลยนะครับ เกรดถูกๆก็ส่องไม่ได้หรอกนะครับภาพมันเบลอมันซ้อนนะครับ นี่การส่องผมเคยสอนเนาะ ตัวนี้เป็นกึ่งออโต้ก็เป็นการซูมอัตโนมัติเลยนะครับเราปรับความคมชัดแค่สองปุ่มก็คือปุ่มนี้ ก็คือปรับตาซ้าย ปุ่มนี้ปรับตาขวาเนี่ยแค่นั้นเองครับปรับไปทีละตาปรับปุ่มนี้ก่อนให้ภาพชัดแล้วค่อยมาปรับตาขวา แค่นั้นเองนะพอภาพชัดแล้วก็ส่องได้เลยนะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนระยะ เป็นระยะอื่นเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราแค่หมุนตัวนี้ตัวเดียวภาพก็จะชัด ตัวเนี้ยใช้สองระบบ ใช้ปรับตาซ้ายด้วยให้ภาพชัดแล้วก็ใช้ เปลี่ยนระยะการส่องก็ใช้ตัวนี้หมุนเอาแค่นั้นเองนะครับเล่นง่าย ย้ำว่าเล่นง่ายมากนะครับสวยงามเล่นง่ายนะครับเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีผู้หญิงใช้ได้เพราะมันเบา กว้างยาวเท่าไหร่เองนะฮะผมวัดให้ดูเลยนะก็ได้นะครับ กว้างประมาณเจ็ดนิ้ว ยาวอ่ะ ยาวประมาณหกนิ้ว กว้างเจ็ดนิ้วยาวหกนิ้วนี่ถือว่า ขนาดกระทัดรัดนะ ห้อยคอได้เลยอ่ะนะครับน้ำหนักไม่ต้องพูดกันมันเบาอยู่แล้วนะครับ สำหรับกล้องส่องทางไกลเนี่ยเห็นไหมฮะ หกขีดกว่าๆนะฮะหกขีดครึ่งก็ถือว่าเบานะกล้องส่องทางไกลนะครับตัวอย่างดีๆเนี่ยนะฮะหกขีดครึ่งนี่ถือว่าเบาแล้วก็เล็กนะครับ ส่วนในกล้องส่องไกลตัวเล็กๆมันจะใช้งานไม่เหมือนกันถ้ากล้องส่องทางไกลที่เล็กกว่านี้ระยะส่องมันใกล้ๆ สองถึงสามร้อย เมตรไม่เกินห้าร้อยเมตรแต่ตัวเนี้ยนะครับหลัก กิโลขึ้นเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะประกันหนึ่งเดือนสนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับสินค้ามีครับผม ขอบคุณมากๆครับ เห็นเสาสัญญาณด้านซ้ายไหมครับเสาไฟฟ้าด้านซ้ายอะครับ อ่าเสาไฟฟ้านะด้านซ้ายระยะประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็เสาสัญญาณมือถือด้านขวานะฮะเสาสัญญาณด้านขวานั้นสองกิโลอยู่คนละจุดกันนะครับ แต่เห็นไหมกระจกชัดมากเลยนะครับนี่เลยนะฮะ กระจกใสกิ้งเลยนะฮะแต่ไปดูของจริงกันนะครับ ผมซูมจากมือถือให้ดูก่อนตรงนี้นะฮะเมื่อกี้ซูมจากกล้องส่องทางไกลนะครับ ซูมจากกล้องส่องทางไกลภาพมันจะไม่แตก แต่ซูมจากมือถือภาพจะแตกเห็นไหมฮะ ไกลมากนะครับไกลมากเลยนะครับ นี่ผมใช้กล้องตัวนี้นี่นี่เลยนะครับนี่ Canon ยี่สิบคูณห้าสิบ นะครับ เด็กเด็กใช้ได้เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีผู้หญิงใช้ดีนะฮะเพราะขนาดมันเล็กกระทัดรัดและเบานะครับขายดีด้วยตัวนี้นะครับ